ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
就只有解决你了。
มา ตอนนี้เราใส่ชุดเกราะเทพสวรรค์แล้วกัน
就让你领教一下
เล่นเกาะสายรุ้ง
天铠甲的厉害。
ถ้าถามว่าทำไมไม่เล่นอย่างอื่นบ้างครับ อย่างอื่นเล่นไม่ได้
阶段，
คนเขา
战败胜。
เล่นแต่โหมดสายรุ้งครับส่วนมากนะ ขนาดกดนานขนาดนี้ไม่มีใครเล่นเลย โอเค โทษที มาเล่นละ ลูกบอลยาง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับนะ อาจจะไม่ได้ชวนใครเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ขออภัย งานรปภ.เนี่ยผมบอกเลยนะ อย่าทำนะครับ
放心吧，只要不认输，
ใครเรียนสูงได้ก็เรียนสูงๆเลยนะ หาทำงานอื่นที่มันมีวันหยุดอะ
Become the new jump master.
ง่ายๆงานรปภ.โห ทำนานอะ 12 ชั่วโมง หยุดก็ต้องหาคนมาเข้าแทนนะครับ โทรหาบางครั้งก็ไม่ได้ ควงเองอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่ง่ายๆครับงานนี้ แล้วก็เป็นงานที่เสียสุขภาพนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองมันเริ่มแปลกๆแล้วตอนนี้
今天就让你领教一下刑天铠甲的厉害。
โอ้แล้วผมไม่ค่อยออกกำลังกายนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไหนออกนะครับ
仙人指，长阶段，
ถ้าไม่มีทางเลือกก็ทำนะครับ
百战百胜。
ไม่ใช่ไม่ว่าอะไร ทำได้อยู่ครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เรียนต่อนะอันนี้
Number 1. Become the new jump master.
ใครที่เรียนต่อได้ก็เรียนสูงๆนะครับนะ งานรปภ.หนักจริงนะ อันนี้ผมยอมรับ มันเหมือน <laughs> มันอาจจะมีว่านั่งเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับ โบกรถนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะ
Attack.
ลองมาทำดูนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะ
Enemy spotted.
พอถี่ๆเข้ามันรู้สึกเหมือนคนเป็นง่อยอ่ะ ไม่ค่อยมีแรงนะ <laughs> จริงๆมันเหนื่อยตรงนี้แหละ
Number 3. Number 4. Leave the team.
ผมก็งงเหมือนกันอะไรวะ พอผมไปทำสปริงเกอร์ไม่คนละเรื่องเลยนะครับ ไปแบกท่อแบกเหล็กอะไรเงี้ย มันทำไมมันมีแรงยังวะ พอมาทำรปภ.แม่งโคตรเหนื่อยเลย อันนี้ยอมรับ อันนี้จริง แต่ว่าเงินดีครับ เงินดีต้องให้อภัย เพราะว่าเงินเขาดีมาก อันนี้ให้อภัยเลย แล้วก็มีใคร เคยโดน ยืมเงินบ้างไหม ยืมเงินแล้วก็ยังไงอะ ไม่ได้คืนนะครับ <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ตายจริงไอ้เหี้ย
Is down.
อ๋อ ตายจริง
Eliminated.
เอ้า กูเจอคนแล้วเนี่ย โอ้ย ตั้งนานไอ้เหี้ย เอ๊ะแต่ผมว่าไอ้พวกนี้เป็นคน
Roger.
จุดชุบชีวิตอยู่ตรงนี้เพื่อน
Marking target location.
ไปช่วยกูหน่อยเร็ว <coughs> ตายอย่างเร็วเลยโอ้
Help me.
เฮลมีเพื่อนเฮลมี เฮลมี
Help me.
มีใครได้เงินแล้วไม่ได้คืนไหมอ่ะ คุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง โดนยืมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่มีปุ่มขอบคุณอะไรเลย โอ้ย ขออภัยนะคุณผู้ชมผมบ่นคนเดียวอ่ะ พอโดนยืมเงินไม่ได้คืนมันเลย รู้สึกว่าทำงานแม่งเสียเปล่า <laughs> นะครับ อย่าไปเชื่อคนง่ายนะครับช่วงนี้ เฮ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว มันไม่ใช่ปืนข้างในไอ้เหี้ย โอ้ คนแน่ๆเลย เก่งขนาดนี้
Blood.
เหมือนผมจะมาเล่นถูกวันนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะเหลือเกิน อันนี้ยอมรับ นี่ผมเจอของจริงนะเนี่ย ผมไม่อยากเป็นง่อยนะ ไม่อยากเป็นง่อยเลยอ่ะ ต้องหาทาง ฟื้นฟูตัวเอง นี่เราไม่ได้คุยเนื้อหาเกมนะช่วงนี้ <laughs> คุยเหี้ยอะไรไม่รู้ อ่ะลืมไปนะ ลืมไปนะ ผมบ่นนะนี่บ่นเรื่องผมหรอก ไม่เกี่ยวกับผู้คนนะ โอ้ ไอ้นี่มัน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอามาก็ดีนะ เดี๋ยวนะ ดีหรือเปล่านะ เทโบริล่า เหี้ยแล้ว โอ้ ต้องหาวิธีใช้อย่างอื่นแล้ว ยืนจากตรงไหน อย่าเพิ่งตายนะตอนนี้ตายไม่ได้10 นาทีก่อนค่อยตาย10 นาทีก่อน อ๋อหลังกูนี่หว่า
Mark HK-13.
ตรงไหนอ่ะ
Spot an enemy.
เออ กำลังไปกำลังไป
Attention! The new elimination leader has appeared.
เฮ้ยวันนี้ได้เล่นกับคนว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเจอแล้ว ไม่ได้นี่เพื่อนรัก ดูเหมือนว่าผมจะได้อะไรมาใหม่ด้วยนะ อะไรมาใหม่ก็คือไอ้นี่มั้งเนี่ย ว้าว อันนี้เท่เฉยไม่มีอะไร ใช้เป็นอาวุธไม่ได้นะครับ
Marking target location.
ว่าแต่ อะไรทำให้เธอหัวร้อน เทพพิเศษปรากฏแล้วเฮ้ยเหี้ย
Triple kill.
อย่างนี้ก็มา ไม่มีกระสุนปืนเลยเหรอ อ๋อมีอยู่ เติมก่อนเติมก่อนใจเย็น ไอเทมพิเศษอะไรวะ โอ้ไอเทมพิเศษมากหาไม่มี ไม่มีดอกด้วยไอเทมพิเศษอยู่ไหน นึกว่าอยู่นู่นเหรอ วิ่งไปก่อนล็อกดิ โอเค เฮ้ย ไปด้วยกันดิสามัคคี อย่าทิ้งกู <laughs> กูกลัว อย่าทิ้งกันดิ อยู่หลายคนจะดีที่สุดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เยอะมาก เยอะมาก คู่ต่อสู้เยอะมาก นั่นไง ไปแล้ว โอ้โหเชี่ยมก็เก่งเกิน เจอใครยิงทิ้งหมด น่าจะตายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครให้โซยแล้ว ต้องโซยตัวเอง ผมว่าปืนนี้ทิ้งดีกว่า เอาปืนนี้มา เฮ้ย ระเบิดไหม สวย
Quadra kill.
โอ้ นึกว่าหมดแล้วไม่ยังมีดีกว่า เดี๋ยวมันคงจะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ เติมไม่หมด เติมหมด สดชื่นก็ว่าไปอย่าง เฮ้ย กาโอเลออน เอาดีเพื่อน
Spot an enemy. Marking target location.
ไปกันเลย กาโอเลออนเบส พึ่ง สรรพสัตว์ โอ้โอ้ วิ่งไม่อย่างเหี้ยเลย เออเดี๋ยว เดี๋ยวดี <laughs> อุ้ยเหี้ยแม่ง ปีนได้หมด อ้าว
Enemy spotted.
อ้าว ตอนนี้ปีนไม่ได้แล้ว
Attack.
โอ้โห อย่างดึง กระโดดไม่ได้เหรอเพื่อน กระโดดไม่ได้ กูโดดเอง <laughs> อยู่นั่นแหละ กาโอเลออน
Marking target location.
น่ารำคาญเลยเนาะ มาคีโบโอเอชั่นอะไรเนี่ย คนวิ่งเร็ว ไอ้เหี้ยไปเร็วๆจัง รอกูก่อน ไปหมดเลยอ่ะพวกเนี้ย เหลือกี่คนรีบไปเก็บกวาดดิ เขาถือของอะไรตอนนี้ อุ้ย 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 เอาอะ เอาฮีโร่ ฮีโร่วิ่งโคตรเทพ เอามือฮีโร่ไม่ใส่หมวกก็ดีที่สุดแล้ว แม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะ มันดีดอะไรวะเนี่ย ถือปืนก็เร็ว ไม่เล่นไป ยูนิคอร์นนี่หว่า เฮ้ย ใช่แล้วเหรอ อ๋อ ไอ้ด่านพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่มีอะไร กูนึกว่าเจอยูนิคอร์นไม่ใช่ปะ ไอ้หมอมันบีบมาแล้ว วิ่งมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ยังไม่เจอคนเลยเนี่ย 12 คน ถ้าไม่นับเราก็เหลือ8ไหม
Enemy spotted.
อะไรวะเนี่ย
Marking target location.
อี
Marking target location. Spotted enemy. Spotted enemy.
ช่วยด้วย ยิงมั่วไปเรื่อย <laughs> จุดพลุ
Marking target location.
ให้พวกมันรู้ว่าพวกกูอยู่นี่
Spotted enemy. Spotted enemy. Marking target location. Is down.
วัด วัด
Is eliminated.
โอ้ สุดยอดเลยครับ
Enemy is down.
เข้าประตู ยิงมัน เพื่อน เพื่อนแตกไปแล้ว
Is eliminated. The new elimination leader has appeared. Marking target location.
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แป๊บ เดียวยิงแตก
Marking target location. Marking target location.
มือโปรนี่หว่า เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Marking target location.
เห็นไหมเห็นไหม เห็นที่พักชุบไหม
Hold it. Be careful around you. Attention. The new elimination leader has appeared.
โอ้โห โคตรตึงว่ะ
Enemy spotted. Marking target location.
แตกเพื่อน แตกแล้วไหมอะ <laughs> เพื่อนทำอะไรเนี่ย เรียบร้อย
Eliminated. The new elimination leader has appeared. Is Eliminated.
ไม่ไหวว่ะ มันตึงเกินสินะ แล้วมันออกยังไงอะ ออกจากเกมยังไง อ๋อ เพิ่งขึ้นมา โอเคครับ โอ้ทีมเราโหดอยู่นะ แต่ว่ามันโหดกว่านะ เรียบร้อยเลย หัวหน้าปกเขาแม่งโคตรตึง มีแต่กูแหละอะไรไม่รู้ <coughs> ไป พอแล้วนะครับ พอแล้ว นี่โหลดนานนะเนี่ย
管你们在玩什么把戏，我今天一起把你们收拾了。
โอเค ตัดเลย ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ
管你们在玩什么把戏。